พุทธวจน ฉบับที่ 4 มรรควิธีที่ง่าย
พุทธวจนฉบับนี้ เป็นการรวบรวม มรรควิธีที่ง่ายของพระศาสดาที่ได้ตรัสบอกด้วยพระองค์เอง โดยสังเกตจากที่พระองค์ตรัสไว้มาก สรรเสริญไว้ หรือที่ทำให้บุคคลหลุดพ้นได้เร็ว หรือที่พระองค์บอกเอง ว่าเป็นวิธีที่สะดวกต่อการเข้านิพพาน พระองค์ตรัสว่า มหาชนจะเดินตามคำสอนที่ทรงสรรเสริญเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ จึงเป็นเหตุในการรวบรวมเป็นหนังสือ พุทธวจนะฉบับมรรควิธีที่ง่าย